สวัสดีจ้า ได้แหนงหน่อไม้มาแต่ตลาดจ้า เขาเจ้ากำลังเอาหน่อไม้มาขาย มันสิเข้าหน้าแล้งแล้วจ้าพี่น้อง แหนงหน่อไม้ที่เฮาได้มานี่ก็คือ เฮาต้องมาคัดส่วนแก่ออกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนแก่หลายอยู่จ้า มาปาดเอาอันพวกที่แก่ๆออก มื้อนี้ละสิแกงใส่อันบักบวบจ้า บักบวบหวาน แล้วก็นี่จ้าพี่น้อง ไข่มดแดง ไข่มดแดงทันได้ใหญ่จ้า เป็นไข่ผากอยู่ ไข่มดแดงก็ซื้อมาคือกันจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าวัตถุดิบ แล้วก็สิมีน้ำยานางเด้อจ้า มื้อนี้ละสิแกงใส่ข้าวเบียร์พร้อม แกงจั่งใดเดี๋ยวพาไปแกงกันจ้า มื้อนี้ละสิใส่ข้าวเบียร์พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเบียร์ก็คือนี่จ้า ข้าวสารที่เฮาแช่สินึ่งล่ะจ้า แต่ว่าละสิใส่บ่หลายจ้า ผู้ใดมักเหนียวก็ใส่หลายได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง มักแบบข้นๆ แต่ละสิมักเหนียวหน่อยๆจ้า ละก็เลยบ่ใส่หลาย ไผมักข้นๆเหนียวๆก็ใส่ข้าวเบียร์หลายๆจ้า หลังจากตำข้าวเบียร์แล้ว เราก็นำข้าวเบียร์มาผสมกับน้ำยานางไว้เลยจ้าพี่น้อง คนให้เข้ากัน ส่วนหน่อไม้นี่เราสินำไปต้มก่อนน้ำหนึ่งเด้อจ้า เพื่อเอาความขมออกจ้าพี่น้อง ปกติหน่อไม้น้อยจั่งซี้ เฮาเอามาแล้วเฮามาทุบก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มาคั่วเอา แต่มื้อนี้ละมักแกงเป็นหน่อแบบนี้จ้า คนละสูตรจ้า ไปต้มน้ำหนึ่งก่อนจ้าพี่น้อง ช่วงที่ต้มพี่น้องก็ลองซิมเบิ่งเด้อจ้าว่ามักขมส่ำใด ถ้าบ่มักขมก็ต้มจนว่าจืดจ้าพี่น้อง หรือสิเปลี่ยนเป็นต้มสองน้ำก็ได้จ้า ของรัฐสิมักขมนิดๆเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็ซิมรสหน่อไม้ที่เฮาต้มเบิ่งเอา ของรัฐมันยังขมแฮงอยู่จ้าพี่น้อง รัฐก็เลยสิเปลี่ยนน้ำต้มอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้า เป็นน้ำที่สองจ้าพี่น้อง หลังจากต้มได้ที่แล้ว เราก็มาเทน้ำต้มออกจ้า แล้วก็ล้างน้ำขมมันออกจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิตำพริกกับเกลือจ้า ตำต่อจากอันข้าวเบียร์ได้เลยจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สินำหน่อไม้ใส่หม้อจ้า มาคั่วจ้าพี่น้อง คั่วให้หอม คั่วจนน้ำหน่อไม้ น้ำที่ติดอยู่หน่อไม้แห้งจ้าพี่น้อง แล้วก็กลิ่นหอมของหน่อไม้ออกจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำยานางจ้า น้ำยานางกับข้าวเบียร์ล่ะจ้า ที่ผสมกัน เหลือไว้ถ้าเป็นน้ำล้างครกจักหน่อยจ้า ตามด้วยบักพริกที่ตำจ้า แล้วก็น้ำยานางล้างครกจ้าพี่น้อง ตามด้วยหอมแดงจ้า หอมแดงแล้วบ่ได้ตำใส่บักพริกเลยเด้อจ้า ผู้ใดสิตำพร้อมกันกับบักพริกก็ได้จ้า แต่รัฐบ่มักมุ่นก็เลยบ่ได้ตำใส่จ้า เอาใส่แบบนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง ตามด้วยบักบวบเด้อจ้า เต็มหม้อจ้าพี่น้อง ปรุงรสจ้าพี่น้อง ใส่คนอร์ลงไปก้อนหนึ่งจ้า น้ำปลาร้าจ้า ขาดบ่ได้ ผงปรุงรสจ้า ผงนัว ชูรส มันติดซ้อนเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่น บ่ได้หลายเด้อจ้า ก็ขึ้นอยู่กับความชอบจ้าพี่น้อง ถ้าอยากแซ่บก็ใส่ลงไป ปรุงรสส่ำนี้ล่ะจ้า เกลือเฮาใส่พร้อมพริกที่ตำแล้วจ้าพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิใส่ลูกโดดลงไปเลยจ้า แล้วก็นี่จ้า ไข่มดแดง รอให้ทุกอย่างสุกจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ชูรส ขึ้นอยู่กับความชอบจ้า มักไผมักมัน บอกเกือบทุกคลิปจ้าพี่น้อง ค่อยบ่ได้มาว่าให้กัน คนได้เลยจ้า เพราะว่ามันบ่แม่นของคาวจ้าพี่น้อง หมายถึงว่ามันบ่ได้มีความคาวคือจั่งพวกปลา เฮาก็คนให้เครื่องปรุงเข้ากันได้จ้า บางคนเพิ่นก็สูตรใส่ตะไคร้เด้อจ้า แต่ของรัฐบ่ใส่จ้า ตะไคร้รัฐใส่สำหรับพวกปลา พวกหมูที่มันมีความคาว สมุนไพรบางอย่างใส่หลายก็ มันก็เฮ็ดให้รสชาติของอาหารจืดเด้อจ้า อันนี้ก็สูตรไผสูตรมัน แต่ว่าพ่อแม่บ่เคยพาใส่แกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง ซิมรสจ้าพี่น้อง นัวแล้วจ้า สุดท้ายเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็สิใส่ผักขาจ้า ผักขานี่มันสิเข้ากันกับแกงหน่อไม้สดจ้า ใผอยากใส่ผักอีตู่ก็ได้ แล้วแต่ความมักจ้า แต่สำหรับรัฐที่เคยแกงมาก็คือผักขากับแกงหน่อไม้สดเข้ากันที่สุดแล้วจ้าพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง หอมห่วยๆ ผู้ลางคนก็สิคิดว่าบ่นัวได้จั่งใด ทั้งรสดีทั้งชูรส นี่แหละจ้า ก็อยากให้มันนัวมันแซ่บนี่แหละจ้า ใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้อง แนวใดแซ่บก็พิจารณาเอาเด้อจ้า ปิดไฟจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า หอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง รัฐจะเอาไปกินนั่นอยู่หม่องเฮ็ดงานจ้า แซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้ว สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัฐนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆ มาฝากอีกเด้อจ้า ไข่มดแดงบ่ค่อยงามปานใดจ้า เพราะว่ามันเป็นไข่ผาก ก็เลยเห็นบ่ค่อยชัด แต่ว่ามันก็แซ่บอย่างหนึ่งจ้า เพราะว่ามันสิมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ ของแม่เป้งจ้า ของอันมดแดง มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขคนจ้า ร่ำๆ รวยๆ สุขคน พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า